การล้อคอยที่แสนเศร้า คือตัวเฮาทาผัวมิง อันความรักที่ยอดยิ่งถนอมไว้แก่ชาย แต่ว่าลำบากหายทั้งพี่บอกขึ้นกับ ฉันตั้งตารอหลับนับวันก็คือจอย จนสวอยวินง่วงหนักในสวงคงเฟือน นับเวลาหลายเดือนดูคือมิดอ้อยต่อย นั่นคอยแล้วก็ซ้ำคอย พี่น้องเอ๋ย เด็ดปูเด็ดยาเด็ดแม่ไปคะตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปสามเดือนแล้วเสด็จพี่ประกายเพชรขึ้นไปเมืองมนุษย์ป่านนี้ก็ไม่ได้ข้าวได้ข้าวเพชรนี่น่ะเป็นห่วงเหลือเกินบ่รู้ว่าสิเป็นตายไล่ดีจังเด็ดเพคะเด็ดแม่ค่ะ
แม่ก็คิดคือกันนั่นล่ะลูกประกายเพชรน่ะ บอกกลับมาจากเถื่อ มันเป็นแปลกๆเด้ลูก
แปลกแบบใดคะเด็ดแม่ค่ะ
หรือว่า องค์ชายประกายเพชรจะมีเมียใหม่แล้วลูก
โอ้ยเด็ดแม่น่ะชอบพูดเป็นลางสังหรณ์แบบนี้ตลอดเลยเนี่ย
แม่ก็สังหรณ์ใจซื่อๆนี่ล่ะลูกอย่าคิดมากลูกขา
ไม่คิดเป็นความจริง
เพชรนินเอ้ย
นะคะเด็ด
พอนี่ก็เป็นห่วงประกายเพชรคือกัน นี่ก็เข้าสามเดือนแล้ว ประกายเพชรบ่ส่งข่าวส่งข้าวกลับขึ้นมาเลย เอาจังสี่
จังไหนคะ
พอสิให้นั่งสนมสองตนนี้สามตนนั้น ขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ ตามไปสืบข่าวเบิ่งว่า ประกายเพชรอยู่จังได เราให้พวกเจ้า นำประกายเพชรกลับลงมาเด้อ
เพคะพระองค์ พระองค์บ่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ เดี๋ยวพวกหม่อมฉันสามตนเนี่ยจะรีบขึ้นไปสืบทั้งเมืองมนุษย์และจะรีบลงมารายงานเพคะ
ถ้าเช่นนั้น พวกเจ้ารีบออกเดินทางกันเลยเร็ว
เพคะพระองค์
ไปให้มันหูเรื่องหูเล่าเด้อนางสนม
ตื่นเต้นฉันละเกินที่ได้ไปเมียงมนุษย์
พระนางเป็นสาวขึ้นโซภางามคอง อันว่าปวงพี่น้องก็หอมตุ้มหักกัน โตของฉันเป็นน้องสุดทองแม่มารดา สองกะเพียนแพงหักดังตาสองกำบ่ได้มีคำหายฉันใดได้ว่า อันบิดามารดา ถนอมแพงดังแก้วพิทูลลำข้าเมือง ส่วนว่าแก้วกำเกียงกะถือหีดของธรรม พนังจำคำสอนกะยินตองตามพื้น เดี๋ยวนี้ไว้เจริญกล่าวเป็นสาวมาบ่มีคู่ อยู่ผู้เดียวดันดินทวินพ่อหมู่ผู้ชาย ว่าจังได้เจ้าอายให้ลงว่าเจรจา คันพี่มาจะดอมมอมพนางสิจาด้วย แม่นบ่สวยคือบ้านอดสงสารลองมาสู่ เอกาเดียวขาดคู่ย่านเป็นสาวข้างบ้าน คันทางอายบ่ประสงค์ พี่เอ๋ย ไปเฝ้าขึ้นไปเมืองมนุษย์
แต่งตัวงามๆแล้วไปเมี่ยงมนุษย์น่ะอย่าให้มันเชย
มาล่ำน้ำเขาตีอีนั่นน่ะ
ไปตัวเนาะ
ตีว่าว่าสิล่ำน้ำเขาสำดอก
โอ้ยบาล่ำเด้อ